อันดับแรกเลย เราต้องเข้าใจนี่คือ
อ๋อเนี่ยผมรู้จัก
สมุดรายงาน สมุดรายงานมีประโยชน์อะไรลองพูดให้ผมฟังดิ
มีประโยชน์ เหตุการณ์ปกติไหม
ถูกต้องรู้นี่
ครับ
คือตัวเนี้ยเป็นตัวบันทึกว่าวันนี้มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น
ไม่มีครับ
อย่างโจรปล้นอย่างเงี้ย
ไม่มีครับ
ร้านนั้นร้านนี้ ขโมยมาขโมยของบ้านนั้นบ้านนี้ทำนู้นทำนี้อะไรเนี่ยที่มันไม่ถูกต้องเงี้ยรู้อยู่
ไม่มี
นี่แหละตัวนี้คือตัวสำคัญในการที่เราต้องจดไว้บันทึกไว้ว่าวันนี้เราทำงานมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นไหมถ้าเหตุการณ์ปกติดีเรียบร้อยดีก็โอเคก็จบไป
ไม่มีครับ
อันนี้ก็ถือว่า มีความสำคัญไหม
มีครับ
สำคัญมากเลยรัดตัวเราเลยแหละตัวเนี้ย แล้วก็ทำให้ทุกคนเห็นว่าเนี่ยมันมีความสำคัญตรงสมุดรายงานเนี่ยความสำคัญมาก อันดับหนึ่งนะ อันนี้หนึ่งละ อันนี้สมุดรายงาน อันนี้ตัวที่สอง <coughs> คือตัวอะไร ตัวที่คุณจะต้องเอาเอกสารทั้งหมดเนี่ยมาปั๊บมาเพื่ออะไรมากรอกลงนี้
มาลง
เขาจะได้ว่าบ้านเลขที่ขนาดนี้ขนาดนี้เข้ามาขนาดนี้ขนาดนี้ออกเวลาขนาดนี้มีเบอร์โทรมีชื่ออะไรบ้านเลขที่อะไรมาเลขที่เท่าไหร่เนี่ยเขาจะได้ มันจะได้รายละเอียดตรงเนี้ย อีกอันนึงคือเอาเฉพาะคนสำคัญสำคัญที่มาติดต่อ ไหมอันดับนี้นะอันดับสอง นี่อันดับสาม ตัวนี้มีความสำคัญไหม
มีครับรถ
สำคัญตรงไหน
บางทีรถมาซ่อมแอร์มาซ่อมจานดาวเทียม
มันไม่เท่าไหร่
ครับ
แต่สำคัญที่สุดใบผ่านนี่คือลายเซ็นเจ้าของบ้าน
เหรอ
ที่สำคัญที่สุด คือว่ามีอะไรเกิดขึ้นเจ้าของบ้านก็ต้องรับผิดชอบช่วยเราด้วยไม่ใช่ให้เรารับผิดชอบฝ่ายเดียว
แล้วผม ครับ โอ้เรา
ตัวเนี้ยรัดกุมที่สุดคือเจ้าของบ้านจะต้องเซ็นออกมา
เจ้าของบ้านเซ็นออกมาก่อนให้เราเซ็นทีหลัง
ถูกต้องเนี่ยตัวเนี้ยคือตัวที่สำคัญคุณเอาไปยื่นได้เนี่ยเอาเจ้าของบ้านเซ็นออกมานี่
แล้วนี่ อ๋อ ผมไม่รู้ครับ ไม่รู้
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะเจ้าของบ้านน่ะบอกของก็หายเอ้าก็คุณเซ็นออกมาคันนี้นี่
เฮ้ย ตาย
คันนี้เซ็นออกมานี่เจ้าของบ้านหลังนี้เซ็นออกมา
อ๋อเขาต้องเซ็นออกมาเนี่ย
ก็เป็นคุณเซ็นออกมาถึงจะถูกนั่นแหละถึงบอกว่าตัวเนี้ยสำคัญ
อ๋อ ครับ
เนี่ยใบผ่านนี่ก็สำคัญมาก
อ๋อให้เขาเซ็นมาก่อนแล้วเราถึงจะเซ็นมา
ใบผ่านสำคัญมาก และไอ้พวกฟู้ด พวกแก๊ปสำคัญไหมก็สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คือมันวิ่งมามันวิ่งด้วยความเร็วเผื่อไปชนลูกบ้านขึ้นมา เผื่อไปชนใครขึ้นมาเด็กเล็ก
ครับ
อะไรขึ้นมาเนี่ยมันเดือดร้อนเราไหมเดือดร้อน
เดี๋ยวรอ
เราก็เรียกมันเพื่อมา
บอกขับเบาๆหน่อย
ให้ไม่ต้องขับเบาๆไม่ต้องพูดอย่างนั้นเราพูดอย่างนั้นไม่ได้ ถามบ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
อ๋อ
แล้วบางคันเนี่ยเขาเข้าไปเนี่ยเขาไม่รู้ซ้ายรู้ขวาเขาไม่รู้เลย บางคันไม่รู้บ้านเลขที่อยู่ไหนก็ไม่รู้ไปไม่ถูกวนไปเรื่อยเปื่อยวนออกซอยนู้นซอยนี้ไปเรื่อยเปื่อย
ครับ
เราก็ต้องบอกให้เขาถูกจุด และให้เขาชะลอความเร็วด้วยตรงเนี้ยเพื่อจดมาเพื่อให้มัน ชะลอความเร็วมันเป็นกลวิธียุทธวิธีในการทำงานของเราอย่างหนึ่งก็ไม่ต้องไปเน้นมากอะไรมากมายหรอกฟู้ดเฟิร์สเนี่ยพวกนี้ธรรมดาแต่หมายความว่าเราต้องทำ เพื่อชะลอให้เขาไปเบาๆขับรถช้าๆบอกเขาด้วย ถ้าเขาขับรถเร็วมาก็ขับเบาๆนะครับลูกบ้าน มีเด็กนะเดี๋ยวไปชนเด็กชนหมาชนอะไรมาเดี๋ยวเดือดร้อนนะครับแค่นั้นเองจบถ้าเขาขับรถเร็วนะถ้าเขาไม่ขับรถเร็วเราไม่ต้องไปพูดอะไรมากมายก็ถามบ้านเลขที่ปุ๊บแล้วก็ชี้บ้านเลขที่ซ้ายขวาหน้าหลังเขาจบแล้วแค่นี้ ตัวนี้ก็มีความสำคัญนี่ ตัวจดฟุตแต่เราไม่ต้องไปจดขนาดว่าโอ้โหใส่ชื่อใส่นามสกุลใส่อะไรมากมายหรอกก็เอาธรรมดาเอาทะเบียนรถก็พอละแค่นี้ก็พอไม่ยุ่งยากอะไรมากมาย และตัวนี้ก็ยังไม่ได้ทำตัวนี้คือ ค่าแรงเรา เนี่ยอย่างพี่เนี่ยเข้างานวันที่1 2 3 4 5อย่างนี้มันค่าแรงของเราเนี่ยก็ทำซะ แค่นั้นแหละมีแค่นี้แหละงานไม่มีอะไรโอเค เนี่ยนะอันนี้ก็ค่าแรงก็ทำไป มันก็มีงานแค่นี้แหละพี่นี่แหละเราถ้ารู้ความสำคัญของมันแล้วเราก็จะทำทุกอย่าง ด้วยความสบายใจเชื่อผมนะ ทำไปเถอะแป๊บเดียวก็เสร็จลองทำสิแป๊บเดียวเท่านั้นแหละคอยดูนะ